Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย
Cardano กำลังราคานิ่งเป็นเป๋าซากจริงหรือมีการเคลื่อนไหวแบบคลื่นใต้น้ำ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon นะครับ วันนี้เราจะมาติดตาม ADA ด้วยกัน หรือ Cardano หรือ ADA มีคลื่นใต้น้ำจริงหรือเปล่า หรือว่าราคาจะนิ่งไปตลอดไปแบบ เงียบเป็นเป่าซาก ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ นั่งลุ้นด้วยกัน นะครับว่า ADA จะไปต่อหรือเปล่า ถ้าไปต่อกด1นะครับ ไปไม่ได้กด2นะครับ หรือมีคลื่นใต้น้ำเนี่ยกด1เลยนะครับ แล้วแต่นะว่า ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ข้อมูลวันนี้ที่น่าสนใจคือข้อมูลของ Finder เขาได้สำรวจนะครับ 22 ประเทศทั่วโลกเลย นะครับ โดยเปิดถึงความเห็นเกี่ยวกับการนิยมเกี่ยวกับการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนอกเหนือจากบิตคอยน์นะครับ และนอกเหนือจากการจัดอันดับที่ชัดเจนของคริปโตนะครับ ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในแต่ละประเทศเนี่ย แล้วพวกเขายังเปรียบเทียบข้อมูลประชากรของนักลงทุนอีกด้วย คือมีการเจาะอย่างละเอียดนะครับทำแบบสำรวจเป็นมีแบบเชิงนัยยะเลยสำรวจอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็มีการ ทำสถิติ แบบมีการจำแนกประเภทนะครับ ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะครับ ตอนที่บิตคอยน์ มีการสำรวจนะครับว่ามี เหมืองขุดหรือบริษัทขุด บิตคอยน์อันไหนอ่ะ ที่พอเวลาขุดบิตคอยน์แล้วอ่ะ ไม่ได้ใช้พลังงานนะครับ สะอาด นะครับ หรือใช้พลังงานสะอาด ฉะนั้นเขาได้ทำความสำรวจนะครับ เป็นแบบตัวอย่างแบบ ไม่ได้ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ เป็นตัวอย่างสุ่ม นะครับ เกี่ยวกับบิตคอยน์ที่ เหมืองที่ใช้พลังงานบิตคอยน์สะอาดมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ บอกเอาไว้ในนั้นว่ามีประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอีลอน มัสก์ควรจะยอมรับ ใน บิตคอยน์นะครับ ว่าจะใช้ในการชำระเงินเพื่อให้ราคาบิตคอยน์มันพุ่งขึ้นไปนั่นเอง และเราก็จะได้เห็นนะครับว่าบิตคอยน์หลังจากนั้น ก็ไม่ได้มีการขยับ เพราะว่าแบบสำรวจเนี่ยแหละครับ แต่แบบสำรวจวันนี้นะครับ เราจะทำให้เห็นว่ามันมีความน่าเชื่อถือ นะครับ มีข้อมูลประชากรของนักลงทุนอีกด้วย โดยเปิดเผยว่ามีเพียงเม็กซิโกเท่านั้นที่ยอมรับคริปโตในกลุ่มผู้หญิงและผู้ชายมากกว่าผู้ชายนะครับ ก็ทำกลุ่มเพศอายุละเอียดมากเลย นะครับ กลุ่มที่ยอมรับในคริปโตนะครับ ก็มีแค่เม็กซิโกนะ ฉะนั้นการสำรวจนะครับจะดำเนินการทุกเดือนในสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย อังกฤษ เม็กซิโก เยอรมัน และแคนาดา และทุกไตรมาสในประเทศอื่นๆทั้งหมดที่น่าจะมีการระบุเพิ่มนะครับในตัวอย่าง ของการสำรวจ ฉะนั้นตอนนี้เขาเปิดเผยว่าผลการยอมรับนะครับ และแนวโน้มที่สำคัญเกี่ยวกับเงินสกุลดิจิทัลทั่วโลกปัจจุบัน ผู้ใหญ่เพียง1ใน10นะครับ 11.4% เป็นเจ้าของคริปโตทั่วโลก ในข้อความตรงนี้นะครับ ที่โพสต์ใน Twitter เขาบอกว่าไนจีเรีย มีอัตรานะครับการเป็นเจ้าของของคริปโตเคอเรนซีสูงที่สุดในโลก โดยอยู่ที่ 24.2% ของประชากรออนไลน์นะครับ สิ่งนี้บ่งบอกว่าพวกเขาเป็นเจ้าของคริปโตเคอเรนซีในรูปแบบหนึ่ง ตามมาด้วยมาเลเซีย 18% ออสเตรเลีย 17% ตามลำดับ อันนี้ได้อ้างอิงจากผลสำรวจนะครับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาอยู่อันดับ 10 โดยตัวเลขอยู่ที่ 10.4% ของญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่มีการนำไปใช้น้อยที่สุด โดยมีเพียงแค่ 4.6% ของผู้ใหญ่นะครับ ที่จะเป็นเจ้าของคริปโตเคอเรนซีนั่นเอง ข้อความต่อไปใน Twitter นะครับ เขาบอกว่าในบรรดาผู้ที่เป็นเจ้าของคริปโตทั้งหมดอ่ะ บิตคอยน์มีการนำไปใช้ สูงสุดนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นโดยประมาณ 76.7% ของผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าของคริปโต กล่าวว่าพวกเขาเริ่มเป็นเจ้าของบิตคอยน์ซึ่งคิดเป็นมูลค่าประมาณ 1.3 เท่านะครับ ของอัตราการยอมรับเฉลี่ยทั่วโลกประมาณ 58.9% จากผลสำรวจ อีเธอเรียมมีการยอมรับสูงสุดนะครับ ในสิงคโปร์โดย 52.4% ของผู้ใหญ่นะครับ ที่เป็นเจ้าของคริปโตเขากล่าวว่าพวกเขาเป็นเจ้าของอีเธอเรียมและขณะนี้ Cardano มีการนำไปใช้ที่สุดในออสเตรเลียนะครับ โดยประมาณ 26.3% ของผู้ตอบแบบสอบถามที่เป็นเจ้าของคริปโตกล่าวว่าพวกเขาถือ ADA Binance Coin หรือ BNB นะครับ มีการยอมรับมากที่สุดในอินโดนีเซีย โดยประมาณ 26.9% ของผู้ตอบแบบสอบถามที่เป็นเจ้าของคริปโตอ้างว่าเป็นเจ้าของ BNB นั่นเอง ในขณะเดียวกัน Dogecoin ได้การยอมรับที่สุดในประเทศอเมริกานะครับ โดยประมาณ 3.6% ของเจ้าของคริปโตที่อ้างถึง Doge นั้นนักลงทุนตอนนี้มีแนวโน้มนะครับ ที่จะลงทุนมากขึ้น โดยแบบผลสำรวจเนี่ยเขามีการทำแนวโน้มตรงนี้ อย่างละเอียดนะครับ และ กลุ่มที่สำคัญคือกลุ่มที่เข้าถึง โลกของอินเทอร์เน็ต นะครับกลุ่มที่เข้าถึงโลกของอินเทอร์เน็ตเพราะว่าการจะทำ แบบสำรวจแบบนี้แบบสุ่มนะไปตามประเทศต่างๆเนี่ยมันก็ยากนะครับฉะนั้นเขาใช้เรื่องของอินเทอร์เน็ต เพราะว่าคนที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตก็มีเปอร์เซ็นต์ว่าจะเข้าถึงในตลาดของคริปโตเคอเรนซีได้ฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่า ข้อมูลทั้งหมดของประชากรที่น่าสนใจคือตัวเลขสัดส่วนมียังไงบ้างนะครับเขาบอกว่าคนที่ใช้คริปโตทั่วโลกอ่ะผู้ชายกับผู้หญิงจะมีสัดส่วนที่ถ้า ผู้ชายจะมากกว่านะครับแต่จะมีประเทศหนึ่งที่เป็นเม็กซิโกที่ผู้หญิงมากกว่าโดย สัดส่วนนะครับผู้ใช้คริปโตทั่วโลกนะครับผู้ชายจะมากกว่าผู้หญิง 1.4 เท่านะครับผู้หญิงจะถือครองประมาณ 41% นะครับแล้วก็ผู้ชายจะถือครองประมาณ 59% นะครับมากกว่า 1.4 เท่านะครับ เมื่อเจาะลึกลงไปนะครับ การยอมรับคริปโตนะครับในประเทศเม็กซิโกผู้หญิงเนี่ยมีการถือครอง 53.7% แต่ผู้ชายมีประมาณแค่ 46.3% ส่วนญี่ปุ่นนะครับ ก็มีแนวโน้มที่สำคัญคือผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับผู้ชายเนี่ยถือครองนะครับก็ประมาณหนึ่งนะครับแต่ในข้อมูลตรงนี้บอกผู้หญิงเนี่ยมีการถือครองแค่ 22.1% นะครับของผู้หญิงเท่านั้นเอง ที่มาตอบแบบสอบถามฉะนั้นแบบสอบถามนี้ก็ไม่ได้การันตีและ confirm นะครับว่า ข้อมูลนี้ถูกต้อง มากที่สุดหรือเปล่าแต่เราจะทำให้เราเห็นนะครับว่า ผู้หญิงหรือผู้ชายในแต่ละประเทศเนี่ยกลุ่มไหนเนี่ยเข้า ในโซเชียลมีเดียมากกว่านะครับซึ่งปัจจัยพื้นฐานมันก็จะมีเรื่องของเม็กซิโกก็จะบทบาทนะครับสภาพสังคมนะครับแล้วคนที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตก็ต่างกับในประเทศอเมริกานะครับก็เราก็จะเห็นว่าคริปโตเนี่ยในเม็กซิโกผู้หญิงก็จะถือครองมากกว่าผู้ชายนะครับส่วน Cardano นะครับก็ ยังมีเปอร์เซ็นต์นะครับที่ คนออสเตรเลียเนี่ยถือครองมากเลยแล้วก็มั่นใจใน Cardano ว่า Cardano เนี่ยมาอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับฉะนั้น Cardano คนออสเตรเลียถึงมีความมั่นใจนะครับมากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่า ประเทศต่างๆก็จะถือเงินสกุลหลักนั่นแหละนะครับที่เป็น Ethereum BNB นะครับ Ethereum ก็จะเป็นสิงคโปร์นะครับเพราะว่าเขามีจำนวนเงินค่อนข้างมากหน่อยนะครับแล้วก็คนสิงคโปร์ส่วนใหญ่เป็นคนที่มีรายได้สูงด้วยนะครับแต่ Cardano เนี่ยก็เป็นคนออสเตรเลียนะครับเขาก็อยากที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่ มันยังมีราคาถูกอยู่นั่นเองนะครับ ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับน่าสนใจมากๆเลยว่า ในกลุ่มของประชากรเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงมีสัดส่วนยังไงบ้างนะครับแต่ Cardano เราก็จะเห็นนะว่า มันก็มีแนวโน้มในนั้นเหมือนกันนะครับ ก็ยังมีแค่ 5 เหรียญนะ DOT นะครับ Ethereum Bitcoin แล้ว BNB เท่านั้นเองนะครับ เหรียญอื่นๆก็น่าจะไม่ได้ติดเทรนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็มาทักได้เลย เพราะใน Line กลุ่มเนี่ยมันก็จะช่วยท่านในการลงทุนชื่อกลุ่ม Cryptocurrency Community นะครับ ลองเข้าไปคุยกับเพื่อนดู แนะนำว่าถ้าเกิดอยากเข้ามาในกลุ่มคริปโตนะครับ ลองทักมาที่เพจแล้วกัน เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อย 1 เครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่งนับวันยิ่งแพงขึ้น และมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้